เพื่อนเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกนะ อ่านการ์ตูนนาโรฟานต้องที่มังงะกิมิ ดอท คอม นี่นายดูยีนั่นสิ เช็ดแหวนอีกแล้วอะอีกแล้ว ใจคอจะเช็ดทั้งวันเลยหรือไงนะทำแบบนั้นมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้ น่ากลัวอยู่นะ ใช่ไหมล่ะ ถึงมันจะมีค่าแค่ไหนก็เถอะหมกมุ่นเกิน นายก็ซื้อแหวนวงใหม่ให้ยายนั่นทีสิ แล้วทำไมฉันต้องเป็นคนซื้อด้วยล่ะ <laughs> มันแปลกขนาดนั้นเลยเหรอ แค่เช็ดแหวนก็ผิดอย่างนั้นเหรอ ทำมันเป็นของสำคัญนะ
เธอคือ ริเอนที่เป็นที่รู้จักในอะคาเดมี่คนนั้นอย่างนั้นเหรอ
มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่นะ การที่มาพูดให้ได้ยินกันต่อหน้าว่ามันแปลกนี้ มันสมควรหรอกหรอ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย นี่เราไปกันเถอะ ไป
เออ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอก มันขวางทางฉัน ก็เลยไล่เฉยๆนะ
เออ อืม จริงสิ ฉันชื่อแนนซี่นะ
ฉันชื่อรีเอน <laughs> ท่าทางว่าแหวนวงนั้นมันจะสำคัญกับเธอมากเลยนะ
มันเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่คุณยายมอบให้ฉันน่ะ ฉันก็เลยอยากพกติดตัวไว้ตลอด สิ่งของเล็กๆอย่างแหวนนะเราสมควรสวมมันเอาไว้ มันจะได้ไม่หายใช่ไหมล่ะ แต่ฉันเป็นโรคเหงื่อออกที่มือเยอะนะ ฉันก็เลยเอาออกมาเช็ดทุกครั้งที่นึกขึ้นได้
อย่างนี้นี่เอง
ฉันเคยได้ยินมาว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่ายาระงับเหงื่ออยู่ แต่ว่ามันก็หายากมากเลย ฉันจึงทำได้แค่เอาออกมาเช็ดทุกวันทุกวันแบบนี้นะ <laughs> ฉันก็เข้าใจดีว่ามันจะดูแปลกๆ มันก็ช่วยไม่ได้ที่จะถูกคนอื่นมองว่าฉันเป็นเด็กอมทุกข์ที่เอาแต่เช็ดแหวนนะ
อย่าคิดแบบนั้นเลยนะ เธอไม่จำเป็นต้องยอมรับอะไรแบบนั้นหรอกนะ
ฮะ
ถ้างั้นฉันขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเธอนะ
จะจะโชคดี ไวจัง ได้คุยกันกับริเอนครั้งแรกเลย อืม เธอคุยเก่งกว่าที่เห็นอีกนะ ถึงจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็เถอะ เห็นหน้าตาดูเย็นชาแบบนั้น ฉันก็นึกว่าจะไม่ยอมคุยกับคนแบบฉันซะอีก พอตื่นเต้น เหงื่อก็ออกอีกแล้วเนี่ย ริเอน ชื่อที่มีคนรู้จักมากที่สุดในอะคาเดมี่ ในตอนแรก เธอมีชื่อเสียงจากการทำข้อสอบฮาฤโหดจนเข้ามาเรียนที่นี่ได้
เฮ้อเธอทำข้อสอบนั้นได้ด้วยเหรอ ฉันนึกว่ามันจะถูกทำขึ้นมาเพื่อไม่ให้สอบได้ซะอีก
ท่าทางจะฉลาดมากเลยนะเนี่ย เก่งจัง เธอดูต่างจากฉันที่เข้ามาเรียนได้เพราะพ่อแม่เลย อะมาโน่นแล้ว
คนนี้แหละ คนนี้แหละ
เย็นชามากเป็นสายตาที่บ่งบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้น การกวาดล้างของเด็กใหม่ ที่แก๊งนักเรียนชนชั้นสูงที่มาหาเรื่องลิเอนโดนไล่ออกยกแก๊ง
เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใน Academy หรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้พวกชนชั้นสูงเขาก็จะไม่ยุ่งกันนะ
ใหญ่นั่นน่ากลัวจัง
นางมีแบล็กดีหรือเปล่า ว้าว เท่มาก ปกป้องตัวเองเป็นด้วย ถึงจะเคยเดินเฉียดกันอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เคยเห็นเธอคุยกับใครเลยนี่นะ อะอะนั่นรีเอนนี่นะ
เฮ้ย ง่วงจะตายอยู่แล้ว รีบไปที่ห้องชมรมแล้วก็นอนกลางวันสักหน่อยดีกว่า นี่ได้ยินข่าวนั้นหรือยัง ที่ว่าคาซิออนจอมโหดคนนั้นชอบยายนั่นนะ
หา สองคนนั้นคบกันหรอกเหรอ
เปล่า ดูเหมือนจะเป็นรักข้างเดียวนะ
โห คาซิออนเนี่ยนะไม่น่าเชื่อ เหลือเชื่อเลย มีคนแบบนั้นอยู่จริง ๆ อย่างนั้นเหรอ คนที่นิ่ง แล้วก็เย็นชาขนาดนั้น กลับมัดใจใครสักคนได้ด้วยอะ โห ข่าวลือเกี่ยวกับริเอนกระจายเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ แล้วหลังจากที่มีเรื่องเล่าปากต่อปาก เราก็เอาน้ำมันมาราดบนกองไฟ ว่าเจ้าชายแห่งจักรวรรดิคาสแคนบัสคอยตามติดริเอน ก็มีข่าวลืออีกว่า ริเอนเป็นองค์หญิงแห่งราชอาณาจักรอันไกลโพ้น ว่ากันว่าถ้าเป็นทายาทเพียงคนเดียวที่ถูกพวกลูกนอกสมรสขู่เอาชีวิตทำให้ต้องลี้ภัยมาอยู่ที่นี่ แต่เท่าที่ฉันได้คุยกับเธอวันนี้ เหมือนจะไม่ใช่อย่างที่ข่าวลือกันนะ อะอะอะ รู้สึกว่า เธอเป็นคนอบอุ่นมากกว่าที่ฉันคิดนะ เอ๋ นั่น นั่นมัน อย่า อย่า อย่าระงับกลิ่นเหงื่อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีใครลืมไว้หรือเปล่านะ ที่แปลกกว่านั้นก็คือ มันวางอยู่ที่หน้าห้องของฉันในหอพักด้วย เอ๊ะ ให้แนนซี่ นี่มันชื่อฉันนี่ ฮะใคร ใครให้ฉันกันล่ะ เฮ้ย
แนนซี่ กลับมาแล้วหรอเหรอ
อืม เอ๋แนนซี่ นั่นมัน
เธอไปได้มันมาจากไหนน่ะ ตอนนี้มันหายากมากเลยไม่ใช่หรอกเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออคือคือคือว่า จู่ๆก็ได้มันมาแน่
สุดท้ายเธอก็หันหน้าพึ่งหนทางที่มืดมนจนได้สินะ ฉันไม่ว่าหรอก แต่ก็ระวังหน่อยก็แล้วกัน พวกสภานักเรียนน่ะ เริ่มคุมเข้มในการเฝ้าระวังตลาดมืดแล้ว
เอองั้นเหรอ ฉันจะระวังนะ ตามน้ำไปก่อนก็แล้วกัน แต่ใครให้มากันแน่นะ
ไม่นึกเลยว่าเธอจะทำแบบนี้น่ะ ฉันควรมองเธอใหม่ซะแล้วล่ะ
อืม คนที่รู้ว่าฉันอยากได้สิ่งนี้ก็มีแค่รูมเมทของฉันนี่นะ แต่ก็เหมือนจะไม่ใช่เธอด้วย
พอเห็นเจ้านี้แล้วก็นึกออกเลย เธอได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคนที่ทำยาระงับเหงื่อหรือเปล่า
ยังเลย ทำไมหรอ
เรียนที่อยู่ห้องข้างๆเราใช่ไหมล่ะ เธอนั่นแหละ ดูเหมือนจะมีคนได้ยินเขาพูดถึงยาระงับเหงื่อก่อนที่มันจะเข้าสู่ท้องตลาดนะ
ริแอนเหรอ คนที่ดูเย็นชาอย่างริแอน
เอาฉันให้เธอ
ฮะ หรือว่าเธอได้ฟังเรื่องราวของฉันแล้วก็เอายานี้มาให้อย่างนั้นเหรอ อืม ฉฉันได้ข่าวว่าเธอกำลังจะทำอะไรบางอย่าง ฉันอยากจะร่วมด้วยนะ
ฉันไม่รู้นะ ว่าทำไมจู่ๆเธอถึงมาบอกว่าจะทำด้วยนะ แต่เธอรู้ใช่ไหม ว่าฉันจะทำอะไรกับริเอ็น ถ้าเธอตัดสินใจอยากจะทำด้วยแล้วล่ะก็ ก็ช่วยฉันทำอย่างเงียบๆด้วย เธอน่ะ อย่าให้ริเอ็นรู้เด็ดขาด มั่นใจใช่ไหมว่าจะทำได้อะ
อืมฉันทำได้ ฉันอยากทำด้วย
หืม ดี งั้นเรามาทำด้วยกันนะ ชมรมคนรักริเอ็นน่ะ ในขณะเดียวกันริเอ็นที่ไม่รู้ตัวเลยอะอะอะชิว เป็นหวัดเหรอ ไปพักเลย ว่ากำลังมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้น รู้ข่าวหรือยังค่ะว่าคนที่ทำยาระงับเหงื่อก็คือเด็กในอะคาเดมี่ของเรานะ ไม่ใช่กิวยาขนาดใหญ่ทำหรอกหรอได้ยินข่าวว่าเขาไปขโมยความลับสุดยอดของดินแดนอื่นมานี่นะ ไม่ ถูกแล้ว ฉันก็คิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก แต่ว่า พอลองคิดดูดีๆ เทรนด์มันก็เริ่มมาจากในอะคาเดมี่ เพราะงั้นก็ คงจะเป็นเด็กใหม่คนนั้นตามข่าวลือจริงๆนั่นแหละ ช่วงนี้เธอดังมากเลย รู้ตัวไหม ฮะ ไม่รู้ มีข่าวลือแพร่ไปทั่วเลย ว่าเธอเป็นคนทำยาระงับเหงื่อนะ เรื่องใหญ่แล้ว ทุกคนเอาแต่พูดถึงริเอนอย่างเดียวเลย แล้วทำไมนายถึงกระวนกระวายขนาดนั้นล่ะ เดี๋ยวทุกคนจะมาคอยตามตื้อเพื่อเกาะเอ้ยขอให้เรนช่วยไง ดูสิ ตรงนั้นก็มีคนที่มาที่นี่เพื่อเจอเธอเหมือนกันนะ เฮ้ย นี่ก็ฉันเป็นสมาชิกในชมรมนะ ส่วนผมก็มีสิ่งที่จะต้องตอบแทนคุณริเอนอยู่ ฉันไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพราะงั้นก็เลิกเร้าหรือฉันได้เหรอ อืม เรื่องใหญ่แล้วสิ หลังจากที่ฉันรู้ตัวว่าชอบคาออน เขาก็ดูน่ารักขึ้นเป็นสองเท่าเลย เรื่องหน้าตาก็ไม่มีอะไรให้ติ แถมสีหน้าท่าทาง น้ำเสียง ยิ่งทุกการกระทำก็ยิ่งทำให้ฉันสนใจยิ่งขึ้น โอ้ยใจบาง ใจบางสุดๆเลย ฉันควรมองเขาให้น้อยลงแล้ว ถ้าคาออนรับรู้ความรู้สึกของฉันในตอนนี้แล้วล่ะก็ จะต้องเป็นเรื่องแน่ๆ มาค่อยๆคิดดูดีกว่า ว่าครั้งหน้าจะรับมือยังไง เฮ้ย กลุ้ม ริเอนมองฉันเกินสามวินาทีแล้ว ริเอน ดูดีเหนื่อยนะครับ ลองพักเงียบๆสักหน่อยไหม เฮ้ย ริเอนน่ะ แค่มองหน้าฉันก็เป็นการฮิวแล้ว ไม่รู้อะไรก็ไม่ต้องเสนอ ริเอนอยู่ไหม ฉันขอคุยอย่างซีเรียส หน่อย ฉันฉัน ฉันตายแน่ใช่ไหม ฉันต้องตายอยู่ที่นี่ใช่ไหม เอาฮาน มีอะไรหรอ ไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกแค่ไม่อยากมาคุยเรื่องธุรกิจการค้าหน่อยนะ อืม คงจะคิดว่าเป็นที่สาธารณะสินะ ดีจังเลยนะ ที่เป็นอิสระดี เดี๋ยวจะออกไปคุยข้างนอกนะ อย่าทำให้เขากลัวสิคาออน ไม่ต้องกลัวนะฮาน เห็นคาออนเป็นแบบนี้นะแต่เขาก็ไม่รังแกนายหรอก คุณย่า คุณย่าสวยรวย ช่วงที่ทำงานกลุ่ม เพื่อนในกลุ่มที่มาหาฉันก็เป็นแบบนี้ ตอนนั้นน่ะ ฉันไม่รู้เลย แต่พอความรู้สึกที่มีต่อคาออนชัดเจนขึ้น ฉันก็รู้สึกว่าฉันมองคาออนมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะ แม้แต่สีหน้าที่ฉันไม่เคยจะใส่ใจ ฉันก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลย ใช่แล้ว ถ้าอยู่ต่อหน้ารีเอนไม่มีเหตุการณ์นองเลือดแน่นอน ฮะ ต่อหน้าอย่างนั้นหรอ แปลว่าถ้าลับหลังก็อาจจะมีงั้นสินะ ทำไมฉันไม่เคยรู้เลยเนี่ย ช่วยไม่ได้แฮะ ก็ต้องใส่ใจคาออนเพื่อควบคุมพฤติกรรมของเขาแล้วล่ะ คือว่า ช่วงนี้น่ะ ฉันชอบผู้ชายที่อ่อนโยนนะ หาหา เปล่าเปล่าฉันก็พูดไปเรื่อยละ อ๋อ ผมจะจำไว้ครับ จะไม่ลืมเด็ดขาดเลย ทำไมนายถึงมีไฟลุกล่ะ ชออบอชอผู้ชายอ่อนโยน โจทย์อะไรนะ นายจดเรื่องนั้นทำไม มันก็แน่นอนอยู่แล้วนี่ครับ เพื่อตอบแทนบุญคุณไง เฮ้ยคงไม่จบง่ายๆแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันมานะ อยู่กันดีๆล่ะ
ปล่อยพวกเขาไว้แบบนั้นมันจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอ
เฮ้ย ถ้ารีบคุยรีบกลับ มันก็น่าจะไม่เป็นอะไรหรอก
เธอก็คงจะดูลำบากนะดูเลยสินะ
ช้างเถอะ เราสรุปมีธุระอะไรหรอ
เธอว่า ริเอ็นอย่าระงับเหงื่อนะ เธอผลิตเยอะๆไม่ได้จริงๆหรอกหรอ
เออเรื่องนั้นอีกแล้วหรอ ก็บอกไปแล้วนี้ว่าจำนวนในตอนนี้มันเพียงพอแล้วนะ ฉันก็เริ่มเบื่อที่ต้องผลิตยาเดิมๆซ้ำๆเหมือนโรงงานแล้วด้วย
นี่แต่ยาของเธอมันช่วยต่อลมหายใจของร้านฉันจริงๆนะ ฉันขอบคุณเธอมากๆ ขอบคุณมากจริงๆ แต่ว่ายานี้มันทำให้สายเลือดพ่อค้าในตัวของฉันมันเดือดพล่านนะ มันเป็นสินค้าที่ปังที่สุดในยุคนี้เลย นอกจากจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจความงามแล้ว การรับรู้แล้วก็การบอกต่อก็ดีมากเป็นประวัติการณ์เลยนะ จะเก็บไว้แบบนี้มันก็น่าเสียดายแย่เลย
โอ้โห ไฟแรงจังนะ
เพราะงั้นฉันก็เลยมีเรื่องอยากจะเสนอเธอเป็นอย่างสุดท้ายนะ
อะไรเหรอ
เธอช่วยแชร์สูตรให้ร้านฉันทีสิ ฉันจะดูแลทั้งหมดตั้งแต่การหาวัตถุดิบ การผลิต ไปจนถึงการขายเลย เธอแค่รอรับส่วนแบ่งกำไรอย่างเดียวก็พอ นั่งอยู่เฉยๆเงินก็ลอยเข้ามาอยู่ในมือแล้ว
อะไรมันจะง่ายขนาดนั้น มีแต่แก๊งต้มตุ๋นเท่านั้นแหละ ที่จะพูดว่าจะช่วยให้ได้เงินเยอะๆนะ
พูดตรงเวอร์เอ่อจะบอกว่าสูตรของเธอน่ะมันสำคัญมากสินะ ถึงฉันจะเคยได้ยินว่ายานั่นน่ะใช้ดาโอทรานโตเป็นวัตถุดิบหลักก็เถอะ การโน้มน้าวใจของ partner น่ะเป็นพื้นฐานหลักของการเป็นพ่อค้า ถึงฉันจะได้สูตรไปทำขาย แต่สุดท้ายมันก็เป็นสินค้าทดแทนอยู่ดี เขาเรียกมันว่ามูลค่าของสินค้าต้นฉบับยังไงล่ะ ที่ฉันรีบมาเสนอเธอตอนนี้เพราะร้านมันเติบโตจนสามารถทำได้ไง เพราะยาระงับเหงื่อของเธอเลยนะ ฉันถึงได้รับอนุญาตให้ยื่นข้อเสนอนี้กับเธอได้นะ
เออ
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ รายได้เฉลี่ยที่เธอได้ ถ้าเธอยอมรับข้อเสนอของฉันนะ
ไปเอากระดาษกับปากกามาตอนไหนเนี่ย ไปเอาหนังสือสัญญามาไว้ให้เลย จำนวนเงินมากเกินกว่าที่จะปฏิเสธลง ในขณะเดียวกันณห้องชมรม ถึงเรียนจะไม่อยู่ แต่ฉันก็อยากให้ใครสักคนตรงนั้นหายตัวไปชะมัดอะจะทำแบบนั้นไปจนถึงเมื่อไหร่กัน รีเอนเธอบอกสเปคกับฉัน เพราะไม่อยากให้มีเรื่องทะเลาะกันสินะ <laughs> เป็นกลยุทธ์ที่นิ่มนวลจริงๆ น่ารักเป็นบ้าเลย <laughs> ฉันควรได้เพลิดเพลินกับความน่ารักของรีเอนแท้ๆ แต่ก็มีไอเวรที่ไหนไม่รู้มาขัด ถ้าจะบอกว่าคนที่ยืนอยู่เฉยๆ มาทำให้คุณเสียอารมณ์ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดครับ ขอโทษสำหรับความอ่อนไหวของคุณด้วยก็แล้วกัน <laughs> นายบอกว่าจะตอบแทนบุญคุณใช่ไหมล่ะ ถึงฉันคิดว่ามันจะเป็นข้ออ้างที่จะอยู่ข้างๆกับรีเอนก็เถอะ ต่อให้นายจะสถาปนาตัวเองว่าเป็นทาสแล้วก็คอยเดินตามรีเอน มันก็เป็นบุญคุณที่นายไม่มีทางตอบแทนได้ทั้งชีวิตอยู่ดีนี่ มันไม่น่ารำคาญไปหน่อยหรอกเหรอ ผมไม่รู้ว่าคุณต้องการจะพูดอะไร แต่ตราบใดที่รีเอนไม่ได้ไล่ผมก่อน ผมก็ใครถาม ฉันพูดเหรอว่าฉันต้องการคำตอบจากนายนะ ชายคนนี้ สิ่งนี้ทำให้ฉันมั่นใจมากขึ้นเลย ทั้งการที่หมอนั่นทำร้ายและดูถูกฉัน และพฤติกรรมที่ไม่สนใจว่ามันอาจจะเป็นชนวนที่ก่อให้เกิดสงครามก็ได้ หมอนี่มันบ้าชัดๆ ส่วนริเอนเธอรู้ธาตุแท้ของผู้ชายคนนี้อยู่แล้วจริงๆหรอกเหรอ ถึงเธอจะบอกกับฉันว่าจะจัดการเองก็เถอะ แต่เธอเป็นผู้มีพระคุณของฉัน ฉันปล่อยผ่านไปไม่ได้หรอก ถ้าเป็นแบบนี้ ผมจะเริ่มเดินหน้าแล้วนะครับ ริเอน
สำหรับคลาสเภสัชก็มีเท่านี้แหละ ส่วนเทอมนี้ก็เหลือแค่งานกลุ่มอย่างเดียวแล้ว อย่าลืมทำมาส่งกันละ
ค่ะ
นี่ริเอนเธอจะเอาไอ้นั่นส่งไปจริงๆหรอกเหรอ
นายถามกี่รอบแล้วเนี่ย ยากันยุงน่ะ มันแปลกขนาดนั้นเลยหรือไงอะสูตรที่ทำขึ้นใหม่เพื่องานนี้ ทุกครั้งที่ยุงทำให้ฉันหงุดหงิดในฤดูร้อนที่ผ่านมา สูตรนี้ก็เข้มขึ้นเรื่อยๆ <laughs> เช่น ทุกครั้งที่ยุงมันบินมาข้างหูตอนหลับ
เสียงน่ารำคาญเหมือนกับยุงบินเข้ามาในหูเลย
หรือทุกครั้งที่ยุงมันมากัดตรงร่องนิ้ว
ทั้งเจ็บทั้งคันเลย ทำยังไงก็รู้สึกหงุดหงิดอยู่ดี
<laughs> ทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์แบบนั้น ฉันก็ยิ่งมีไฟทำให้ยาสูตรนี้มันเข้มข้นขึ้น
ฉันรู้สึกทึ่งมากเลย ที่เธอไม่ได้อยู่ชมรมทารุณกรรมยุงนะ
ชมรมนั้นน่ะหรอ มันไม่มีใครเข้าได้เลยไม่ใช่หรอ ได้ข่าวว่ามันมีสัมภาษณ์ด้วยนี่นะ
ถ้าเป็นเธอในตอนนี้ก็น่าจะทำได้นะ ฉันมั่นใจ
ช่างเถอะ ชมรมที่ฉันอยู่ในตอนนี้มันก็สนุกดีอยู่แล้ว
งั้นเหรอ ก็จริงนั่นแหละ ริเอน คือว่า รูมเมทเธอนะ เขียนจดหมายครั้งนี้ยังไงเหรอ
ฮะ จดหมายเหรอ เออเอออ๋อ จดหมายที่เขียนเอาไว้ แล้วก็ส่งให้ตอนเรียนจบอีกทีนะหรอ ฉันก็เขียนอะไรไปเรื่อยอะเอ๊ะเดี๋ยวนะ นายหมายถึง รูมเมทของฉันใช่ไหม
เฮ้ยเจนนะ เขียนว่าหวังอะไรไว้ในอนาคตเหรอ แล้วไม่เขียนว่าอยากคบกับผู้ชายแบบไหนบ้างเหรอ ทำไมล่ะ อยากแบบคนหล่อๆน่ารักน่ารักสุภาพสุภาพ หรือว่าหนุ่มอนาคตไกลอย่างทายาทธุรกิจการค้าอะไรแบบนี้นะ
เฮ้ย หมอนี่ยังไม่ยอมถอดใจสินะ <laughs> ถ้าอยากรู้ก็ลองไปถามเองสิ ไอ้ขี้ขลาด
เอ้ท่านริเอน เรื่องจดหมายนะ ถ้าฉันเติมเต็มสิ่งที่เจนชอบได้ ฉันก็มีโอกาสคบกับเจนในอนาคตได้ไม่ใช่หรอกหรอ แบบนั้นน่ะ ฉันจะได้รู้ใจตัวเองมากขึ้นด้วย
ตื้อชะมัดอะเฮ้ย นายนี่ชอบเจนจริงๆนะเนี่ย
อืม ชอบตั้งแต่แรกเห็นเลยนะ จะต้องเป็นเจนเท่านั้นด้วย
แล้วถ้าตอนนั้นเธอชอบคนอื่นอยู่ละ นายจะทำยังไง
ไอ้ไม่รู้ ฉันจะไม่อ่อนไหวกับรักครั้งนี้หรอก
อย่ามาสะดิ้งนะ
เรียน บอกฉันหน่อยสิ รักคืออะไรหรอ ทำไมมันถึงทำให้ฉันเป็นแบบนี้ล่ะ
หา เรามาถามฉันทำไมล่ะ เฮ้ย ฉันควรจะตอบอะไรสักอย่าง เขาถึงจะปล่อยวะ แล้วก็ไปสินะ จริงๆ ความรักมันก็ เข้าใจยากอยู่แล้วนี่ ทั้งสงสัยว่าจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปได้หรือเปล่า แล้วก็รู้สึกกังวลว่าตัวเองน่ะจะเป็นยังไงตอนที่เขามองเห็นคนเดียว จู่ๆก็เอาแต่นึกถึงเขาทั้งวัน แค่คิดถึงเขาก็รู้สึกมีความสุข หรือว่ายิ้มออกมาแล้วอะแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถรู้ได้หรอก เราต้องตกหลุมรักสุดๆก่อน ถึงจะรู้ตัวนะ เราก็ ถึงจะรู้ตัวตอนนั้น มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะนายถลำลึกไปไกลแล้วยังไงล่ะ
เอ่อรีเอ็น นี่หรือว่าเธอ เธอเข้าไปในหัวใจของฉันมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ฉันรู้สึกอย่างที่เธอพูดเป๊ะเลยอะนี่มัน เรื่องของฉันชัดๆอะ เอ้ยใช่ แบบนี้แหละ ฉันจะแสดงความรู้สึกไปแบบนั้นเลย ฉันจะให้ดอกไม้กับเจน ในที่ที่เปิดอ่านกลอนรักที่ฉันแต่งเอง เจนที่ได้รับรู้ความรักของฉัน ก็จะต้องประทับใจแน่ๆ
ว้าวตายแล้วเท่มากเลย
เจน เป็นไง แผนสารภาพรักสุด perfect ของฉันน่ะ
<laughs> บอกตามตรงเลยนะจะอ้วก คาบกิจกรรมณห้องชมรม การที่ฉันมาอยู่ที่นี่ มันถูกแล้วใช่ไหมนะ ริเอนเป็นผู้มีพระคุณของฉัน แต่คนที่อยู่ข้างๆเธอก็อันตราย เพราะงั้นเพื่อที่จะปกป้องผู้มีพระคุณ ฉันก็จะต้องคอยจับตาดู ถึงจะไม่ได้รู้สึกแคลงใจกับความคิดนั้นเลยก็เถอะ แต่กลับรู้สึกไม่สบายใจกับตัวเอง ที่แสดงท่าทีไม่เป็นธรรมชาติออกไป ความคิดที่เหมือนกับว่า การตอบแทนบุญคุณเป็นข้ออ้างในการที่มาที่นี่ มันเอาแต่ผุดขึ้นมาในหัวของฉันเลยสินะ ซึ่งริเอนก็ไม่ได้ขอให้ฉันปกป้องเธอ อีกสองคนก็แสดงความไม่พอใจที่ฉันมาอย่างที่เห็นได้ชัด แล้วทำไม ฉันถึงได้มาชมรมนี้กันนะ
ใครมานะ
ทำไมคุณถึงมาคนแรกเลยล่ะครับลิเอ็น
อ๋อ นึกว่าใคร คุณนี่เอง ในพูดจาธรรมชาติมากขึ้นนะ ใครเห็นก็คงคิดว่าเป็นสมาชิกชมรมแน่ๆ
ผมรู้ดีครับว่าผมไม่ใช่
อืม
ผ้าห่ม เธอใช้ผ้าห่มผืนนั้นตลอดเลยสินะ เริ่มหนาวแล้วผ้าห่มผืนเดียวก็คงไม่น่าจะพอมั้ง อยากทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นจัง เพราะว่าง่วง ก็เลยไม่ยอมขยับตัวอย่างนั้นหรอ แต่แบบนั้นน่ะก็อาจจะเป็นหวัดก็ได้นี่นะ อืม งั้น ถึงฉันจะห่มให้เธอเองก็คง เมื่อกี้ทำไมฉันถึงคิดแบบนั้นล่ะ เอาอีกแล้ว ความรู้สึกที่ไม่สามารถควบคุมได้ คุณ นายไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า นายเหมือนจะเป็นหวัดเลย เปเปล่าครับ อะไรกัน ความรู้สึกนี้นะ รู้สึกเหมือน ไม่กล้าสบตาเธอนานๆเลย หรืออาจจะเป็นเพราะ ความรู้สึกที่ ได้กลิ่นสมุนไพรจากริเอ็นหรือเปล่านะ มันเป็นกลิ่นธรรมชาติที่ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ กลิ่นอ่อนๆที่โชยออกมาจากเส้นผมของเธอ เพราะแบบนั้นใช่ไหมนะ แต่มัน แปลกๆนะ ทั้งที่ฉันได้กลิ่นที่ ฉันควรจะรู้สึกสบายใจ แล้วทำไมถึง หัวใจของฉันมันเต้นแรงขึ้นละ สับสนจัง นี่ นายมีไข้จริงๆด้วยอ่ะ คุณเป็นห่วงผมหรอครับ อะไร ฉันไม่อยากถูกกล่าวหาว่ารอบสังหารเพราะละเลยองค์รัชทายาทที่มีร่างกายอ่อนแอต่างหากล่ะ โตแล้วนะก็ไปห้องพยาบาลเองซะนะ เฮ้ย เดี๋ยวถ้าคนอื่นมา นายจะโดนไล่ไปนะอย่าฝืนเลย ถึงจะรู้สึกสับสน ครับผมจะทำตามที่รีเอ็นบอกเพราะคุณเป็นผู้มีพระคุณของผม แต่มันก็ไม่ได้แย่ ถึงนายจะตอบแทนบุญคุณของฉันหมดแล้วก็คงไม่คิดที่จะหยุดพูดแบบนั้นใช่ไหมอะ ยังไงรอบตัวของฉันก็มีคนหัวรั้นแบบนายอยู่อีกฉันชินแล้วล่ะ แต่ก็ ให้มันพอดีนะถ้าทำตัวน่ารำคาญมากฉันก็จะไล่นายแน่ๆ <laughs> แน่นอนครับผมจะไม่ทำตัวให้คุณรำคาญคุณเป็นห่วงเพราะไม่อยากให้ผมไปมีเรื่องกับใครใช่ไหมล่ะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับริเอ็น นี่โอ๊ยรีบไปได้แล้ว หมอนั่นเอาแต่พูดจาเหมือนเจ้าชายในนิทานอยู่ได้ฉันขนลุกอะ ถึงจะเป็นเจ้าชายจริงๆก็เถอะ ถ้างั้น ตามบัญชาเลยครับ แบบนี้ก็คงจะไม่เป็นอะไร วันนี้แอดเป็นหวัดเจ็บคอนิดหน่อยถ้าเสียงแตกๆหน่อยก็ให้อภัยกันนะคะถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ